อืม
พี่ แล้วพี่ไม่รังเกียจการเป็นโจรแล้วเหรอครับ
ถ้ากูต้องปล้นไอ้คนชั่วอย่างวิมล กูยินดีมาก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ งั้นเรามาตั้งชื่อกลุ่มดีป่ะ
เอ้ยนี่มันคิดดีนี่มันคิดดีเฮ้ยตั้ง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 เวลาไปปล้นน่ะมันจะได้มีเอกลักษณ์เฮ้ยแม่งเท่นะเว้ย
ดีไหม เออ
อะไรดีพี่
เรามีกันสี่คนใช่ไหม
อ่า
เสือมีเขี้ยว
อ่า
เขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวพยัคฆ์เว้ย เห็นป่ะเฮ้ย
ไอ้ดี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 
ชื่อนี้